วันนี้พี่วายกินข้าวกับอะไรคะลูก yummy ไหมคะ กินเก่งมากเลย yummy ทำยังไง yummy ทำยังไงคะ โอเคค่ะ
ป้อนป้อนน้องด้วยค่ะ
อ๋อสองชิวไหนโอเคทำไงโอเค โอเคค่ะอ่ะไหนไหนกินข้าวให้หม่ามีดูซิทำยังไงคะ
ชอบกิน
กินข้าวทำยังไงคะ
เออชอบกินของ
อืม ต้องป้อนเอลซ่าด้วยเหรอ
นี้
โอเคค่ะอ้าวโหเก่งมากเลยค่ะ
เขา
อาไข่ขาวด้วยอือหืออื้อหืออันนี้ไข่กี่ฟองคะคุณยาย สามฟอง อ่ะทีนี้บ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะบ๊ายบาย พี่บายบ๊ายบายทุกคน จุ๊บด้วยค่ะ จุ๊บ โอเคค่ะ